สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คำทำนายดวงประจำเดือนสำหรับชาวราศีเมษหรือคนที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นเดือนที่มีพลังการเริ่มต้นใหม่แบบชัดเจน เหมาะกับการลงมือทำสิ่งที่คุณวางแผนไว้ หรือกลับไปแก้ไขบางอย่างที่ยังค้างคา เพราะดาวบางดวงที่เคยถอยหลังกำลังเดินหน้าอีกครั้งค่ะ เรามาเจาะลึกในแต่ละด้านกันเลยนะคะ ดวงด้านการงาน เดือนนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนเล็กๆสำหรับราศีเมษค่ะ ไม่ใช่แบบหักมุม แต่เป็นการเริ่มต้นที่ค่อยเป็นค่อยไป คุณจะเริ่มเห็นทิศทางงานชัดขึ้น และได้แรงสนับสนุนจากคนรอบข้างมากขึ้น โดยเฉพาะถ้าคุณทำงานด้านการบริหาร การตลาด งานสร้างสรรค์ แต่มีข้อควรระวังคือ ความใจร้อนของคุณเองค่ะ อะไรที่ยังไม่เข้าที่อย่าเพิ่งหงุดหงิด ลองถอยหลังหนึ่งก้าวเพื่อเดินด้านได้ไกลขึ้นอีกค่ะ ดวงด้านการเงิน การเงินของชาวเมษเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ใช้เยอะ แต่มีเข้ามาเสริม อาจมีรายจ่ายแบบกระทันหัน เช่นค่าเดินทาง ค่าซ่อมแซม หรือช่วยเหลือคนในบ้าน แต่ก็มีโอกาสได้เงินก้อนเล็กๆ จากงานนอกเวลา หรือของที่ขายได้โดยไม่ตั้งใจ ถ้าอยากจัดการการเงินให้ดีขึ้น ลองจดบันทึกรายรับรายจ่ายประจำวัน แล้วคุณจะเห็นจุดที่ประหยัดได้แบบชัดเจนเลยค่ะ ดวงด้านความรักสำหรับคนโสด เดือนนี้อาจมีคนเข้ามาแบบไม่คาดคิดนะคะ เป็นคนที่พูดตรง มีพลังบวก และมีสไตล์เฉพาะตัว ความสัมพันธ์จะเริ่มต้นจากบทสนทนาที่สนุกและเปิดใจ ถ้าคุณไม่เร่งรีบ ทุกอย่างจะเป็นธรรมชาติและมีโอกาสพัฒนาได้ดีค่ะ คนมีคู่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาของการเปิดใจพูดกันตรงๆ คุณอาจต้องจัดการกับอารมณ์ของตัวเองเล็กน้อยนะคะ เพราะบางคำพูดที่พูดเร็วเกินไป อาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่ดี หายใจลึกๆก่อนพูด จะช่วยให้รักของคุณแน่นแฟ้นขึ้นเยอะเลยค่ะ ดวงด้านสุขภาพ สุขภาพโดยรวมของคุณยังแข็งแรงค่ะ แต่ให้ระวังเรื่องระบบกล้ามเนื้อ และการพักผ่อนไม่เพียงพอ ถ้าคุณทำงานหนักหรือเล่นมือถือก่อนนอนบ่อยๆ อาจทำให้ปวดคอ ปวดหลัง แนะนำให้หาเวลาออกกำลังกายเบาๆ เช่นโยคะ ยืดเส้น หรือเดินในสวน จะช่วยให้คุณสดชื่นทั้งกายและใจมากขึ้นค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง เดือนนี้ขอแนะนำให้ชาวเมษจุดเทียนหอม หรือธูปหอม เพื่อปรับพลังงานรอบตัวคุณให้สงบ และเปิดรับสิ่งดีๆ โดยเฉพาะกลิ่นที่เกี่ยวกับไม้หอม เช่น ไม้จันทัน หรือลาเวนเดอร์ สีเสื้อผ้าเสริมดวงคือ สีแดงอมส้ม หรือสีเบจ ช่วยกระตุ้นพลังใจ ความกล้า และเสริมเสน่ห์ในสายตาคนรอบข้าง สรุปส่งท้ายนะคะ เดือนสิงหาคมนี้ ราศีเมษจะได้เริ่มต้นอะไรบางอย่าง อาจเป็นความตั้งใจเล็กๆ ที่ค่อยๆ งอกเงย หรือการเปลี่ยนมุมมองชีวิตแบบใหม่ แม้บางอย่างยังไม่สมบูรณ์ แต่ขอแค่คุณอย่าเร่งรีบ และเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง แล้วคุณจะพบว่า โลกนี้มีพื้นที่ดีๆสำหรับคุณเสมอค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังทำทำนายนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเดือนหน้าค่ะ